ใครต้องการมีญาณหยั่งรู้พวกนี้โยมนั่งสมาธิให้จิตสงบให้ได้เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน เมื่อถึงฌานที่สี่แล้ว พระศาสดาบอกว่าเธอสามารถน้อมจิตไปสู่ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณหยั่งรู้อดีตจุตูปปาตญาณญาณหยั่งรู้อนาคต จตุตฌานคือฌานที่สี่เป็นจิตที่ควรแก่การงานเธอจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกนะโยมคิดดูว่าผู้เจ้านั่งสมาธิเฉยๆผู้เจ้าสามารถรู้ระดับของจักรวาลว่ามีสามระดับนะ กำหนดจากแสงดวงอาทิตย์ส่องไปได้ไกลเท่าไหร่ทวีขึ้นไปพันเท่าเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุทวีขึ้นไปอีก 1,000 เท่าเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุนะ ผู้เจ้าสามารถรู้แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกนะพรหมเกิดมิจฉาทิฏฐิว่า ไม่มีภิกษุรูปใดขึ้นมาสู่พรหมชั้นนี้ได้ผู้เจ้าขึ้นไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมเลยนะ พระโมคคัลลานะเอ๊ะผู้เจ้าไปไหนขึ้นไปบ้างนั่งสมาธิบนหัวพรหมแต่ต่ำกว่าผู้เจ้านิดหนึ่งนะ พระมหากัสสปะเอ๊ะผู้เจ้าไปไหนปุ๊บขึ้นไปบนหัวพรหมบ้างนั่งสมาธิไหนเขาบอกว่าภิกษุขึ้นไปไม่ได้